หวยอุทัยเทวี หรือบางพื้นที่ เรียกว่า หวยคางคก อุทัยเทวี จริงๆแล้วความเชื่อเนี้ยมันเป็นเรื่องงมงาย 100% แต่ก็ยังได้รับความนิยมอยู่ในกลุ่มคนที่ชอบเล่นหวย คนที่ชอบหาเลขเด็ด โดย ตำนาน หรือความเชื่อเนี้ยมันก็มาจาก นิทานพื้นบ้านอะเรื่องนางอุทัยเทวีอะแหละ ก็คือว่าหวยอุทัยเทวีก็มาจากตำนานพื้นบ้าน นางอุทัยเทวี โดยมีการกล่าวถึงอะนางเอกเนี่ยชื่อนางอุทัยเทวี เป็นลูกครึ่ง ลุกขเทวดากับพญานาค เป็นนิทานพื้นบ้านของอีสาน เป็นสตรีผู้ศักดิ์สิทธิ์ มีอำนาจ เขาเรียกว่านางอุทัยเทวีเนี่ยจะมีแหวนวิเศษนะ ที่สามารถดลบันดาลโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง เสกอาหารเสื้อผ้า เสกโชคเสกลาภได้ ทีเนี้ยหวยคางคกนางอุทัยเทวีเนี่ยจึงมีความเชื่อว่า จะช่วยดลบันดาล เลขเด็ด เพราะว่านางอุทัยเทวีเนี่ย เป็นลูกครึ่ง รุกขเทวดากับพญานาคอ่ะ มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เยอะ ทีเนี้ย คนอีสานอ่ะชอบเล่นหวยมาก เขาจะมีพิธีของเขานะ โดยการ จุดธูป ไหว้คางคก เอาคางคกมากราบมาไหว้แล้วก็เอาแป้งเด็กหรือแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวโพดก็ได้ ใช้แป้งข้าวโพดก็ได้นะ เอามาลูบลูบลูบบริเวณท้องของคางคก แล้วก็ดูว่าเลขอะไร แต่พวกชาวบ้านหรือคนทางอีสานน่ะ เขาจะจับไอ้นี่เก่งอยู่แล้วอ่ะ จับกบเก่ง จับคางคกเก่ง คนอีสานน่ะจะจับคางคกกับกบมาเก่ง เพราะจะเอามาทำผัดเผ็ดกับผัดกะเพรา บางคนก็จับคางคกมาดูอ่ะ แล้วก็ดูเลขที่ท้องอ่ะ บางทีลูบไปลูบมาอาจจะได้เลข 2 7 4 3 1 2 อะไรแบบเนี้ย ทีเนี้ยหวยนางอุทัยเทวีเนี่ยนะ เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังอ่ะ เป็นคอนเทนต์ ในกลุ่ม TikTok และช่อง YouTube สายหวยหาเลขเด็ด มีหลายคนเนี่ยได้เลขเด็ดจากคางคกอุทัยเทวี แล้วก็ถูกหวยติดกันหลายงวด แล้วก็บางคนเนี่ยเชื่อเรื่องพวกนี้ก็เลยจะทำพิธีขอเลข มันเป็นความเชื่อทางบุคคล ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อะไร เป็นเรื่องงมงาย 100% การฝันเห็นกบหรือคางคกเนี่ยก็ใช้ในการทำนายฝันและหาเลขเด็ด เลขมงคล ถ้าฝันเห็นกบตัวอ้วนใหญ่เนี่ย มีดวงจะได้ภรรยาหรือสามีเป็นคนอ้วนตัวใหญ่ เลขนำโชคเนี่ย 9798 ฝันเห็นคางคกเนี่ยนะ เขาถือว่าเป็นฝันดี จะได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ จะได้ทรัพย์สินเงินทอง ถูกหวยได้โบนัส ของมีค่าเนี่ยจะกลับคืน คนที่เคยหมางใจจะกลับมาคืนดีกัน การฝันเห็นคางคกแปลว่า คนที่เคยทะเลาะบาดหมางจะกลับมาคืนดีกัน ฝันเห็นคางคกเนี่ยมักจะตีได้หลายเลขทั้ง 42 43 47 29 297 298 ฝันว่าคางคกกระโดดเข้าหา จะมีโชคลาภใหญ่ มีคนเอาเงินเอาทองมาให้ ฝันว่าอุ้มคางคกไว้ในมือ จะมีโชคลาภใกล้ตัว ให้เสี่ยงเลขเด็ด 42 24 47 74 ฝันเห็นคางคกออกลูกหลายตัว แปลว่าทรัพย์สินเงินทองจะไหลมาเทมา การงานเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภ เลขนำโชค 72 22 ฝันเห็นคางคกตัวใหญ่โตโมโหลาน มีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์ก้อนโตจากทางไกล เลขนำโชค 903 309 3003 9009 ฝันเห็นคางคกสีทอง ท่านจะมีโชคลาภใหญ่ มักจะถูกหวยรางวัลใหญ่ๆ เลขนำโชค 9559 599 595 ฝันเห็นกบเลขเด่น 2 4 8 9 2 4 8 9 บ้านใครที่ มีกบกระโดดเข้ามาในบ้านคนที่มีบ้านอยู่ใกล้ ท้องไร่ท้องนาบ้านอยู่ติดสวนบ้านอยู่ติดท้องไร่ท้องนาเนี่ยมักจะมีคางคกหรือไม่ก็กบ กระโดดเข้ามาในบ้านถือว่าเป็นลางดี มันจะนำโชคนำลาภมาให้ถ้าเป็นคนทางอีสานเนี่ยมีกบหรือคางคกอะไรเนี่ยกระโดดเข้าบ้านเนี่ย บางทีเขาก็จะเอามาทาแป้ง แล้วก็ลูบท้องหาเลขถ้ามีคางคกกระโดดเข้ามาในบ้านเนี่ยเขาจะจับเลยรีบจับ แล้วก็เอาธูปมาไหว้ดอกหนึ่งแล้วก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เห็นเลขเด็ดแล้วก็เอาแป้งเด็กเนี่ยมาลูบท้องกบ คือเขาจะจุดไหว้ เจ้าที่เจ้าทางในบ้านจุดท่าเหมือนจะจุดธูปเพื่อไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไหว้รุกขเทวดาไหว้พญานาคไหว้ผีบ้านผีเรือนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พอจุดธูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เอาแป้ง มาลูบท้องคางคก บางทีก็อาจจะได้3ตัวตรงบางทีก็อาจจะได้2ตัว บางคนก็ถูกแต่ส่วนใหญ่จะถูกกิน แล้วแต่โชค หวยอุทัยเทวีอ่ะจึงเป็นภาพสะท้อนกระแสความนิยม การเล่นหวย ของคนไทย เพราะว่า ตำนานพื้นบ้านทางภาคอีสานน่ะและทางภาคเหนือเนี่ยมองว่านางอุทัยเทวีเนี่ยเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ที่ไปสิงซ่อนตัว หลบภัยอยู่ในซากคางคก เหมือนเป็นนางฟ้าที่ถูกสาปเพราะฉะนั้นเนี่ยนางอุทัยเทวีเนี่ยที่ว่ามีแหวนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์นาคเนี่ย มีฤทธิ์ดลบันดาลโชคลาภการเงินการเสี่ยงโชคเลขหวยได้ชาวบ้าน หรือคนพื้นเมืองทางภาคอีสานกับทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะเชื่อว่านางอุทัยเทวีเนี่ย มีตัวตนอยู่จริง มีอำนาจดลบันดาลโชคลาภ การจุดธูปไหว้นางอุทัยเทวีก็เหมือนกับการจุดธูปไหว้เทวีผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่เคยสิงสถิตอยู่ในซากกบยักษ์ซึ่งจะดันบันดาลให้ได้เลขเด็ด ซึ่งเป็นความเชื่อเกี่ยวกับการนำตำนานศักดิ์สิทธิ์มาผนวกรวมกับการตีเลขการวิ่งหาเลขเพื่อเสี่ยงโชค ซึ่ง การหาเลขจากคางคกเนี่ยก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ พอๆกับการเอาแป้งไปลูบต้นตะเคียน การเอาแป้งไปลูบ ต้นไม้ การเอาแป้งไปลูบเสาไม้ตะเคียน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ประเทศไทยเนี่ยหาเลขได้ทุกที่ ไหว้ลกแมว ขอเลข ไหว้คางคกขอเลข ไปจับกบ มาลูบเอาแป้งทาท้องแล้วลูบหาเลขก็มี บางทีอ่ะคางคกอ่ะมันหายาก บางทีเขาจะเอากบตัวใหญ่ๆเลยนะ เอามาเนี่ยล้างน้ำให้สะอาดนะแล้วก็ไม่ใช่เอาแป้งชุบนะ แต่แบบเหมือนเอามาไหว้ แล้วก็ให้มันกินให้อิ่ม แล้วก็เอาแป้งเด็กเนี่ยลูบท้อง บางทีคือบางคนจะเห็นเป็นเลขนี้ บางคนเห็นเป็น57บางคนเห็นเป็น37เนี้ยเขาก็จะไม่บอกกันแล้วเขาก็จะแบบ คนเนี้ยเห็นเลข57อีกคนนึงเห็น37พอได้เลขแล้วก็แยกย้ายไป มันก็เหมือนกับว่า ไปงมเรือ เป็นเรือโบราณที่จมอยู่ในแม่น้ำอ่ะ พอไปงมเรือโบราณขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเอามาทำความสะอาด แล้วพวกชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมาลุมเพื่อ หาเลขเด็ด โดยเชื่อว่าเรือไม้โบราณเนี่ยจะเป็นที่สิงสถิตของ ดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของแม่ย่านางเรือ คนสมัยก่อนน่ะจะมีความเชื่อว่าเรือจะมีแม่ย่านางเรือ เรือ ทุกลำเนี่ยจะมีแม่ย่านางเรือ ทั้งเรือเล็กเรือใหญ่ เรือรบหรือเรือสำเภาเนี่ยจะมีแม่ย่านางเรือซึ่งเป็นผู้หญิง สิงสถิตอยู่ที่ไม้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอ่ะพวกชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะไปกราบไหว้แล้วก็ขอเลขเด็ด รวมไปถึงเจ้าพ่อต้นไทร เจ้าพ่อต้นโพ พวกชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะไปตั้งศาลไม้เล็กๆ ศาลเพียงตา ซึ่งทำจากไม้เป็นศาลเล็กๆ ให้เจ้าพ่อต้นไทรมาสิงสถิต แล้วก็พอใกล้วันหวยออกเนี่ยก็จะไปไหว้ขอหวยกัน บางทีก็จะเอา แป้งเนี่ยไปลูบต้นไม้ แล้วดูว่ามันเห็นเลขอะไร หรือไม่ก็ เอากระบอกเซียมซีที่มีหมายเลขเนี่ยไปเสี่ยงว่า เห็นเลขอะไร ได้เลขอะไร ก็คือ การหาหวยของคนสมัยก่อนน่ะ คือเขา หาได้ทุกที่รอบตัว กบกระโดดเข้าบ้านก็จับกบมาจุดธูปไหว้แล้วก็หาเลข เสาตะเคียนในบ้านตกน้ำมันก็ทำเอาไอ้เนี่ยเอาผ้าขาวปูโต๊ะแล้วก็เอาเครื่องเส้นน่ะพวกขนมแล้วก็พวก อาหารมังสวิรัติอาหารมังสวิรัติที่ไม่มีเนื้อสัตว์ก็อาจจะเป็นทองหยิบทองหยอดขนมมังสวิรัติน่ะก็เป็นพวกทองหยิบทองหยอดอะไรพวกนี้ไหว้ ใช้นมสดไหว้ใช้ขนมไหว้ขอเลข จากเสาไม้แล้วก็ วิ่งหาเลขจากศาลใหญ่ๆ วิ่งหา เป็นในลักษณะการวิ่งหาเลขอ่ะเช่นศาล เจ้าพ่อทันใจดัง ศาลเจ้าแม่งูดังศาลย่านาคดัง ศาลพระพิฆเนศดังศาล ท้าวเวสสุวรรณวัดนี้ดัง ก็วิ่งหาเลขไปไหว้ขอเลขเด็ดจากศาลพญานาคไปไหว้ขอเลขเด็ดจากศาลเจ้าพ่อเฮงเจียหรืออะไรก็ตามเนี่ย อาจจะไปไหว้ขอเลขเด็ดที่ศาลเนี้ยแล้วก็ ถูก ก็มี ไม่ถูกก็มี อย่างบางคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งหลายๆใบเนี่ยบางทีเขาก็ไปบนมาไปบนที่ศาลเจ้าพ่อเสือมาไปบนที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนมาแล้วก็ไปไหว้พระที่วัดมาไปบนบานศาลกล่าวขอให้ถูกหวยมีโชคลาภใหญ่ ก็เลยทำให้แบบ ถ้ามีดวงอ่ะมันก็ถูกอาจจะเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าคือคนไทยเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีวัฒนธรรมที่ อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคนไทยเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับ เพื่อนบ้านคือคนลาว เขมร พม่า เป็นแบบคนไทยนะคนเขมรน่ะที่ว่ามาทำงานในไทยเนี่ยก็ชอบเล่นหวยบางทีคนเขมรน่ะเห็นคนไทยไปไหว้ศาล กษัตริย์องค์นี้ไปไหว้ศาลพระนเรศวรไปไหว้ศาลนั้นศาลนี้ไปไหว้ศาลย่าโมไปไหว้อะไรแบบเนี้ยก็ไปไหว้เหมือนกัน ก็คือว่าคนลาวกับคนเขมรแล้วก็พม่าเนี่ยจะมีวัฒนธรรม เรื่อง เร้นลับหรือเรื่องงมงายอ่ะ คล้ายๆ คนไทยบางทีอ่ะคนเขมรนะเห็นคนไทยอ่ะไหว้เสาหลักกิโล หลักกิโลที่อยู่ริมถนนน่ะคนเขมรเห็นคนไทยไหว้ คนเขมรก็มาไหว้ตามนะ คือคนไทยไหว้ขอเลขเด็ด เพราะว่าเสาหลักกิโลตรงด้านข้างด้านหน้าด้านหลังมันจะมีเลขอ่ะ อย่างเสาเนี้ยด้านหน้ามันอะไรนะ27ด้านล่าง10อีกด้านขวาเนี่ยอะไรนะสุรินทร์18อีกด้านหนึ่งอะไรอ่ะ คือมันจะมีเสาหลักกิโลอ่ะมันจะมีตัวบอกหมายเลขอ่ะ ว่าเนี่ย27 37อะไรแบบเนี้ยแล้วบางทีอ่ะ บางงวดเนี่ยมันดันถูกตรงๆเลยไงเหมือนกับว่าด้านหน้าจะเขียนอะไรอ่ะ27แล้วทีเนี้ยงวดนั้นนะหวยอ่ะมันออก27ก็เลยกลายเป็นว่าคนอ่ะถูกหวยกันเยอะ พอคนถูกหวยกันมากๆเข้าเนี่ย เจ้าพ่อต้นไทรเจ้าพ่อต้นโพ เสาหลักกิโล ศาลหลวงปู่สวง ถูกทำลายหมด ในกรณีศาลหลวงปู่สวงเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่ว่า คนทางเขมรแล้วก็อีสานใต้เนี่ย จะให้ความเคารพท่านมากทีเนี้ยศาลหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินน่ะ ก็เลยจะเป็นที่สักการะไปไหว้ขอหวย แล้วก็ถ้าศาลไหนเนี่ยให้หวยแม่นๆเนี่ยบางทีก็จะโดนทำลายเช่น เคยมีข่าวลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์มาแล้วที่ว่า เจ้ามือหวยใต้ดินน่ะส่งคนน่ะไปเผาศาลเจ้าพ่อต้นโพ ที่ชลบุรี แล้วเจ้าพ่อต้นโพเนี่ยโกรธก็เลยไปเข้าฝันคนที่จ้างคนมาเผาอ่ะบอกว่าให้กลับมาสร้างศาลให้เหมือนเดิมไม่งั้นจะลงโทษ บางทีก็ เผาศาลบางทีก็ขนเอา รูปปั้นหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเนี่ยขโมยรูปปั้นในศาลเอาไปทิ้งบ่อน้ำร้าง แล้วก็ชาวบ้านก็หาไม่เจอก็หากันใหญ่เลยปรากฏไปเจอรูปปั้นหลวงปู่สวงเนี่ย ถูกนำไปทิ้งในบ่อน้ำร้าง บางทีก็ ไม่ได้เผาศาลอะแต่เผาต้นไทรเลยเอาน้ำมันก๊าซราดแล้วก็เผา ตรงเสาหลักกิโลอะที่สุรินทร์อะมันก็เคยมีคนถูกรางวัลใหญ่นะ2 งวดติด3 งวดติดทีเนี้ยคนที่ถูกได้เงินเยอะๆเนี่ยก็เขาก็ลือกันไงทีเนี้ยพอมันดังมากๆเข้าเนี่ยเจ้ามือที่อยู่ใกล้ๆนั้นน่ะ ขาดทุน ทีเนี้ยก็เลยจ้างคนน่ะให้เอาค้อนน่ะ มาทุบศาล เอาค้อนเนี่ยมาทุบศาลไม้แล้วก็ทุบไอเนี่ยทุบโต๊ะทุบศาลไม้ทีเนี้ยพวกชาวบ้านที่ดินอยู่ตรงนั้นน่ะเขาก็ ลงขันกัน โดยเฉพาะคนที่ถูกหวยได้เงินเยอะๆพวกที่ถูกหวยได้เงินเยอะเนี่ยก็ลงขัน สร้างศาลใหม่ ศาลหลักกิโล หลักกิโลก็คือเหมือนเราไปไหว้เสาไฟอ่ะ ประมาณนั้นน่ะแต่อันนี้มันเป็นเสาหลักกิโลไงด้านหน้ามันจะมีตัวเลขอ่ะ มันก็จะมีเสาหลักกิโลอยู่หลายเสาอ่ะที่ คนพื้นที่ทางสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์อ่ะชอบไปไหว้ ทีเนี้ยคนเขมรอ่ะก็มาไหว้ตามคนไทยคนไทยก็ไปไหว้ตามคนเขมรเหมือนกัน คนเขมรนิยมไหว้หลวงปู่สวงขอหวย คนไทยเห็นคนเขมรไหว้หลวงปู่สวงขอหวยคนไทยก็ไหว้ตามเหมือนกันมันอาจจะแปลกตรงที่ว่า ชาวบ้านเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหากัน ที่มีปัญหากันก็คือทหารไทยกับทหารเขมร ไม่ถูกกันแต่ในส่วนของ ประชาชนนะ ในส่วนของภาคประชาชนน่ะจริงๆส่วนใหญ่อ่ะเขาก็ยัง คุยกันรู้เรื่องนะ คุยกัน รู้เรื่องแล้วก็ อาจจะแบบ เหมือนเป็นเพื่อนบ้านกันอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้ทะเลาะกัน บางพื้นที่ ก็ทะเลาะกัน บางพื้นที่ ไม่ได้ทะเลาะกัน อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ